Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
ใครกำลังคิดถึงคุณจนใจแทบขาดรอนๆเรามาดูดวงกันนะครับ ว่าเขาคนนั้นนะครับเป็นใครนะครับที่ นะ กำลังคิดถึงคุณนะครับ จนแบบใจขาดละทนไม่ไหว ใจขาดรอนๆนะนึกถึงตัวเองนะครับ เราจะไม่นึกถึงใครทั้งนั้น นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะครับ นึกถึงตัวเองเราเลือกไพ่ ดูซิว่าพลังงานของเราเนี้ยทำให้ใครเนี่ยคิดถึงใจแทบขาด กองที่หนึ่งนะครับเป็นกองเรือนะกองที่สองนะครับเป็นกองม้าและกองที่สามนะครับเป็นกองบิชอปนึกถึงตัวเองแล้วไพ่ใบไหนดึงดูดใจดึงดูดสายตานะครับ ก็เลือกไพ่ใบนั้นแล้วก็ไปดูคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกนะครับพี่เข้มจะเขียนคำทำนายเขียนช่วงเวลาของคำทำนายเอาไว้นะครับ ไล่เรียงกันไปนะกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามพี่เข้มจะทำนายเรียงกันไปนะครับจะดูทั้งสามกองก็ได้นะเออแต่ว่า เจาะจงก็ได้ดูเลือกเลือกดูกองที่เราเลือกนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับ ใครกำลังคิดถึงคุณจนใจแทบขาดรอนๆกองที่หนึ่งกองเรือนะครับไพ่ที่เป็นพลเรือเป็นไพ่ King of Cups นะครับโอ King of Cups ของสำหรับนี้นี่มาเป็นมังกรนะ มีความยิ่งใหญ่นะครับมังกรนะครับ ลักษณะของคุณก็เลยเป็นผู้ชายใจดีหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะคุณจะมีลักษณะของความแบบความเข้มแข็งนะแต่ยังคงใจดีอยู่นะมีศิลปะในใจมีความรักในใจมีความรู้สึกดีในใจมีความอบอ้อมอารีมีความอบอุ่นในใจนะครับนี่เป็นลักษณะของคุณนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วนะ อะไรที่เป็น นะจุดดีจุดเด่นของชาวกองนี้ที่มันทำให้เขาคิดถึงเนี่ยต้องถามถึงตัวคุณก่อน เราจะต้องเริ่มจากตัวเราเป็นสำคัญใช่ไหม เด็กถือถ้วยนะครับสิบดาบ นะสิบไม้ แล้วก็ห้าถ้วย ผู้ชาวกองนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบให้คนอื่นนะมอบความรักให้คนอื่นมอบการให้คนอื่นนะครับ ทำให้คนอื่นเนี่ยรักแล้วก็ชอบคุณแล้วก็มองคุณในด้านดีๆนะครับเออเห็นคุณในด้านดีๆที่สำคัญคือเป็นคนเซนซิทีฟนะ ดึงดูด เขาเรียกว่าเอ่อ ดึงดูดไอ ความรู้สึกลบอ่ะเออแอบสอบความรู้สึกลบจากคนอื่นได้ง่ายอันนี้อาจจะต้องระวังเพราะมันเป็นได้ทั้งข้อดีข้อเสียนะดังนั้นเวลาเราไปอยู่ใกล้ใครเนี่ย คนรอบข้างก็จะรู้สึกดีกับเราแต่ในขณะเดียวกันเราเองอาจจะติดพลังงานลบจากคนรอบข้างเข้ามาในชีวิตโดยที่เราก็ไม่ได้รู้ตัวนะไม่ได้รู้ตัวไม่ได้ตั้งใจมาก่อน อยู่ดีๆก็แบบ ดูดเข้ามา <laughs> ไปดูดเอาพลังลบเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับอันนี้ก็เป็นได้ทั้งข้อดีข้อเสียเลย นะเราต้องพิจารณาตัวเองดูนะว่าเออมี อะไรแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีแบบนี้เราก็ต้องคลีนพลังงานบ่อยๆ ชาวกองนี้มักจะเป็นตัวแบกทีมแบกนะ คือทำงานเก่งไง หลายครั้งงานอะไรที่เราทำได้ในมือเนี่ย นะ ก็เลยเยอะแยะไปเลยนะ ก็เลยมีงานที่เอ่อล้นมือนะ มีงานที่เยอะ มีงานที่ตึงมือ นะครับ ตึงมือมาก่อน ตอนนี้ มักจะเป็นคนตาเหี่ยวตาแหลมมองเห็นความผิดพลาดก่อนโอกาสเสมอๆนะครับ ซึ่งเป็นได้ทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือเวลาเราจะเจอข้อผิดพลาดเราจะแก้เราจะซ่อมมันก่อนคนอื่น แต่ข้อเสียคือเราอาจจะติดพลังงานนี้ทำให้เราโฟกัสด้านลบเก่งไปนิดนึงเท่านั้นเองนะ และชีวิตมันก็ทุกข์ไงใช่ไหม <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคุณสมบัติด้านดีขอให้ใช้ด้านดีของมันส่วนด้านที่ไม่ดีเราเลือกที่จะละวางได้ใช่ไหม เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะที่กำลังแบบว่าคิดถึงคุณใจจะขาดรอนๆเนี่ย เด็กถือไม้นะครับนะ ราชินีถือถ้วยนะครับ Justice นะครับ แล้วก็ นะอัศวินถ้วยเกี่ยวอะไรกับเราพี่เข้มขอสี่ใบก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่นะ อ่ะตรงนี้เรามาดูนะครับว่าบุคลิกนิสัยอะไรเนี่ยเขาเป็นยังไงนะ เด็กถือไม้เนี่ยจะเป็นลักษณะของเอ่อคนที่ มีความอยากรู้อยากเห็น นะข้อดีของเขาคือเขามีความอยากรู้อยากเห็น นะ สามารถที่จะแบบ เอ่อต่อยอดเติบโตได้เรื่อยๆนะเป็นคนที่อบอ้อมอารีอ่อนโยนนะครับแล้วก็ยุติธรรม แต่ข้อเสีย ไม่รู้จะเป็นข้อดีข้อเสียมันมาคู่กันนะครับคือความที่เขาเป็นคนที่ละมุนดีต่อใจนะครับ ความที่เขาเป็นคนที่แบบว่าไปพูดกับใครคนนั้นก็รักเขาคนนั้นก็ชอบเขานะครับความที่ว่าเขาอ่ะเป็นคนแบบ อัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่มีคารมมีชั้นเชิงเวลาพูดแล้วคนอื่นน่ะจะรักเขาชอบเขานั่นเอง นะมันก็มาได้ทั้งเป็นได้ข้อดีข้อเสียตรงนี้เองน่ะจึงทำให้เขาอ่ะ เป็นที่เตะตาต้องใจให้กับใครหลายคน นะคนก็ชอบก็อยากมาคอมมิตกับเขาอยากมา เอ่อเรียกว่า อยากมารู้จักมักจีอยากมาพบเจอ อยากมาจีบอ่ะ เอออยากมาจีบอยากมาพูดดีๆด้วย อยากมาเป็นแฟนอยากมาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตกับเขา เขาก็เลยดึงดูดนะคนประมาณนี้เข้ามาในชีวิตเนี่ยเยอะเลยทีเดียว นะ เนื่องจากว่าเขาดึงดูดคนพวกนี้เข้ามาในชีวิตเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะเขาก็เลยรายล้อมไปด้วยแบบ คนที่จะมารักเขาชอบเขา นะก็เรียกได้ว่าถ้าเลือกคนนี้ก็จะมีคู่แข่งเยอะนะแต่เขากำลังคิดถึงคุณ ใจแทบขาดรอนๆเป็นคนที่ยัง move on ไม่ได้นะครับเป็นคนที่หึงหวงคุณด้วยลองดูอาการนะเออยัง move on จากคุณไม่ได้นะครับ มี energy ของแบบ เออของการเป็นคนที่เคยคุยเคยพูดกัน นะบางคนเนี่ยเคยแต่งงานนะครับเป็นแฟนเป็นแฟนเก่าอะไรแบบนี้ได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีคู่ครองอาจจะมี third party อยู่แล้วคือเป็น third party ของกันและกันอันนี้จึงต้องระวังด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าคนคนนี้ ผู้หญิงผู้ชายเข้ามารุมมาตุ้มเขาเยอะมาก นะหรือเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับฝั่งเราเนาะ ก็ได้เพราะว่าไพ่มันสลับเขาเป็นเราเราเป็นเขาอย่างเงี้ยได้นะครับ มันจึงทำให้ เกิดช่วงชุลมุนชุลเกขึ้นในช่วงนั้น นะครับ ใครกำลังนะคิดถึงคุณใจแทบขาดรอนๆก็จะเป็นคนประมาณนี้นะเป็นคนที่แบบ เหมือนมีมี เขาเรียกอะไรมี third party มีปาร์ตี้ของเขาอยู่แล้วแต่ว่า move on จากเราอะไม่ได้นะ แล้วยังไงต่อเนี่ยจะออก action อะไรอีกนะ The World นะครับ สี่ดาบหนึ่ง หนึ่งไม้แล้วก็ The Fool เขาใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใจจะขาดก็จริงแต่ว่าเขาก็ใช้ชีวิตของเขาต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับเหมือนทำราวกับว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ได้เจ็บปวดมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเออเขาก็ต้องเจอใครๆก็ต้องเจอเขาก็ต้องรับสภาพนะครับแล้วก็ move on นะพยายามอย่างยิ่งที่จะ move on นะถามว่าได้ไหมก็ใจแทบขาดแต่ก็ต้องต้องเดินหน้าต่อนะครับนี่ The Fool นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่แบบเขาพยายามเดินหน้าต่อตอนนี้ในความฝันในตอนที่เขากำลังหลับอยู่เนี่ยก็จะมีความแบบคิดถึงเราด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะราศีพฤษภนะครับโดดเด่นนะ โอ้เสาโหนดนะโดดเด่นก็บางคนอาจจะเคยแบบเคยรู้จักมักจีกันมานะบางคนจำกันในระดับอดีตชาติคือจำในความรู้สึกลึกๆว่ามันคล้ายๆจะผูกพันนะภพที่สิบเอ็ดนะครับภพลาภะนะภพลาภะการการงอกเงยนะครับการเพิ่มพูนหรือแม้กระทั่งแบบโชคลาภอะไรอย่างนี้ก็ตามสิ่งที่ฟุกฟุกบังเอิญนะ โอเคครบถ้วนแล้วนะกับชาวกองที่หนึ่งเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ มาครับสวัสดีชาวกองที่สองกองม้าของเราใครกำลังคิดถึงคุณจนใจแทบขาดเรามาส่องดวงกันนะครับส่องหัวใจของคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณใครนะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกเป็นเอ่อ justice นะครับความยุติธรรมความเท่าเทียมความตรงตรงกลางนะครับตำรวจทหารศาลอะไรพวกนี้นี่เป็นพลังงานที่เหมาะสมกับคุณนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือความเท่าเทียมนะร่างกายของคุณอาจจะมีความงดงาม มีความสมมาตรได้สัดส่วนทองคำรู้จักสัดส่วนทองคำใช่ไหมเออมันจะแบบโค้งวนแบบ เออ golden ratio นะครับ ดูแล้วงดงามดูแล้วงามตาไม่ต้องแต่งเสริมเติมแต่งอะไรมากแต่ก็แต่งก็ได้นะครับก็มันก็ทำให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าแบบงามแบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะนี่เป็นลักษณะดีลักษณะเด่นของชาวกองนี้นะครับ อะไรอีกที่เป็นพลังงานของคุณนะส่องพลังงานของคุณหน่อยสินะอย่าเล็ดลอด Emperor ครับ <coughs> Strength ครับ King of Pentacles ครับเจ็ด ไม้โอ้ลักษณะชาวกองนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่มีความงดงามมีความงามและมีความสง่านะครับ มีความสง่านะพี่เข้มจะเน้นคำว่าสง่าเพราะว่า มีสง่าราศีนะครับหลายคนเนี่ย มีความเป็นผู้ใหญ่ นะไพ่ที่บ่งบอกความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมานะครับ มีความเป็นผู้ใหญ่นะเออไม่ใช่ธรรมดานะครับมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูโตกว่าวัยนะ ที่สำคัญคือลักษณะของคุณเนี่ยก็จะมีเป็นในเรื่องของเอ่อ ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง นะ เป็นคนที่แฝงความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองนะมีความเข้มแข็งสูงนะครับ แต่ masculine energy ก็สูงเหมือนกันนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะที่เลือกกองนี้ คุณจะมีความเป็นชายนะคุณจะมีความแบบ ดูดูแมน นะ ดูเข้มแข็ง นะครับเกินผู้หญิงไปบ้าง นะแต่ว่ามันสามารถเป็นข้อดีได้นะครับเพราะว่า energy แบบนี้เวลาคุณคุยกับผู้ชายอ่ะผู้ชายจะแบบเออคิดว่าคุณเป็นเพื่อนเขาก็จะไม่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 สร้างกำแพงตั้งรับเอาไว้สูง นะ แต่มันมีข้อเสียคือว่าถ้าเรามีแต่ energy แบบเนี้ยเดี๋ยวผู้ชายก็จะแบบโอ้เป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นพี่น้องกันดีกว่านึกออกไหม <laughs> เออจะนึกว่าเราเป็นแบบเป็นกระโปโลเป็นอะไรห้าวๆไปนะ ชาวกองนี้มีความไม่ย่อท้อนะอันนี้เป็นลักษณะดีของคุณนะครับแล้วก็มีลักษณะดีที่ถ้าคุณใช้เกินไปนะมันก็จะพลิกกลายเป็นอะไรที่แบบไม่คาดฝันได้เนาะ ให้ใช้อย่างพอเหมาะนะครับมีสมดุลในการใช้แต่ชาวกองนี้รู้จักการปรับสมดุลอยู่แล้วล่ะใครกำลังคิดถึงคุณใจแทบขาดขอส่องพลังงานของเขาหน่อยสินะครับ Ace of Swords The Star เก้าไม่ใช่เก้า หกถ้วยนะครับแล้วก็ราชินีเหรียญนะครับมีราชากับราชินีเหรียญนะเออปรากฏขึ้นที่พลังงานเขากับเรา มีความอ่อนโยนนะครับคนคนนี้เป็นเพื่อนเก่ารักเก่าหรือว่าเป็นคนที่เคยรู้จักกับเราในชีวิตมาแล้วเช่นแบบว่าเป็นแบบ เป็น puppy love ก็ได้ เป็นศิษย์พี่นะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนอย่างเงี้ยในที่ทำงานอย่างเงี้ยได้หรือว่าเป็นแบบ เป็นเจ้านายลูกน้องกันในที่ทำงานที่ทำงานเก่าอะไรแบบนี้ที่เคยเจอกันพลังงานเหล่านี้มีความเป็นไปได้นะครับ energy ของเขาเนี่ยจะมีความเป็นเด็กเขาจะมีความ feminine นะสูงกว่าคุณนะเพราะตรงนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นราชินีเหรียญนะรู้จักการแต่งกายตัวเขาอ่ะจะรู้จักการแต่งกายมีความปราณีตในการแต่งกายซึ่งมันอาจจะดูตรงข้ามกับคุณเพราะใน mindset ของคุณคุณอาจจะมองว่าการแต่งตัวลักษณะการดำเนินชีวิตของเรา เอาง่ายๆเอาเรียบๆเน้นการทำงานเป็นหลักนะเออซึ่งอาจจะต่างจากเขาที่แบบเออมีความหรูหรามีอะไรแบบนี้นะดูสะอาดสะอ้านสบายตานะครับเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะมันแสดงออกมาจาก บุคลิกจากภายในส่งออกมาภายนอกถึงเรื่องของ การแต่งตัวต่างๆด้วยนะครับเป็น energy ของเขา นะไพ่หกถ้วยเนี่ยเออมีความแบบเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าได้เป็นอะไรที่แบบเคยเจอกันมาก่อนได้เป็นคนที่เคยพูดเคยคุยกันเป็นนอสตาเจียได้นะครับ เขากับเรามักเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในทางไหนอีกบ้างนะขอดูหน่อยซิขอสี่ใบนะครับเด็กถือดาบนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าเนาะเป็นไพ่ justice นะครับ เออเพื่อนเก่ารักเก่าบางคนเป็นแบบเป็นคนรักเก่าเป็นคนที่เคยจดทะเบียนอะไรกันเขายังคิดถึงคุณใจแทบขาดรอนๆอ่ะนี่มีเลเวอร์ด้วยไหม หรือบางคนเนี่ยถามถึง คนปัจจุบัน นะมีคนปัจจุบันอยู่แล้วคนปัจจุบันคิดถึงคุณมากในเวลาที่ไม่ได้เจอกัน นะครับแต่ตัวคุณน่ะจะเป็นคนที่แบบใส่ใจกับการงานต้องทำงานให้เสร็จก่อนก่อนจะคุยก่อนจะอะไรอย่างเงี้ยเออไม่งั้นงานไม่เดินนะก็เลยทำให้เขาแบบเออคิดถึงคุณนะแต่สิ่งที่คุณทำมันก็ถูกต้องในระดับหนึ่งเพราะว่าไอ้เรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยไอ้เรื่องของการคุยเราก็แบ่งเวลาถึงเวลาคุยคุยให้เต็มที่ดื่มด่ำถึงเวลาทำงานลุยงานให้เต็มที่คุณจะกลายเป็นคนที่น่าค้นหา นะเพราะรู้จักปรับสมดุลนะครับ keyword ของคุณคือการปรับสมดุลนะ ถ้าคุณปรับสมดุลไม่ได้เนี่ยก็คือมันจะพังอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ก็พังทั้งสองอย่างแต่ถ้าคุณปรับสมดุลได้มันจะไปคู่กันนะเนี่ยเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าเป็นความรัก ดังนั้นชาวกองนี้ใครมาเลือกกองนี้แล้วรู้สึกรู้สึกว่ายังโสดคนประมาณนี้จะเข้ามาเนาะ จะเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาคิดถึงคุณ จะมีความรักที่หวานว่างั้นเถอะ นะมันหวานนะ อ่ะขอดูหน่อยซิแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับชาวกองนี้เขาจะอะไรยังไงนะมาไหม Judgment นะครับ King of Cups นะครับ เข้ามาจีบไหม สามเหรียญนะแล้วก็ห้าถ้วย จะค่อยๆมานะแต่จะมาเรียบๆเคียงๆจะมาพูดคุยกันนะสามเหรียญเป็นการพูดคุยกันเป็นการ brainstorming อาจจะเริ่มจากเรื่องของการทำงานนะการทำงานต่างๆนะคุยเรื่องงานอะไรเงี้ยชวนคุยเรื่องงานนะครับ เรื่องดีๆอย่างเงี้ยชวนคุยกันนะ ถามว่ามีจีบไหมจีบแต่ว่าจะไม่ได้แสดงออกตรงๆว่าจีบ เธอเธอฉันจีบเธอนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเป็นแฟนกันเลยอะไรเงี้ยจะจะไม่ได้ออก action แบบนั้นนะครับแต่จะเป็นการตัดสินใจเนาะตัดสินใจมามาหาเราเพราะถ้าไม่ได้เราเนี่ยอาจจะเสียใจเสียดายได้นะครับ และขณะดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ ระหว่างเราสองคนเนี่ยไพ่ Justice เนี่ยค่อนข้าง เด่นนะครับก็คือราศีตุล นะ ราศีเมษของคุณเด่นราศีสิงห์ของคุณก็เด่นนะครับตรงนี้มีอะไรบ้างพฤษภเด่นนะดาวพุธของคุณเด่นนะภพที่แปดภพมรณะมีการเปลี่ยนแปลงมีการ transform นะเปลี่ยนสถานะ เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับโอเคครบถ้วนแล้วขอบคุณมากเพื่อนๆครับเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ ใครกำลังคิดถึงคุณจนใจแทบขาดร้อนๆเรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับดู กองที่เพื่อนๆเลือกนี้เป็นกองบิชอปนะครับบิชอปของเรา นะ ก่อนที่จะมาดูพลังงานของเขาดูสารตั้งต้นของเราดูการปรับจูนคลื่นของเรากันนะครับไพ่ที่เพื่อนๆเลือกเป็นไพ่สิบถ้วยนะครับสิบถ้วยเป็นไพ่ของความอบอุ่นของบรรยากาศของความเป็นครอบครัวของคนที่รักครอบครัวของคนที่มีความรักของความเมตตาเนาะความอบอุ่นนะอ่าอันนี้ก็เป็นพลังงานนะด้านดีๆนะของคุณเลยนะครับ อ่านอกจากนี้มีอะไรอีกไหมที่เราจะดึงดูดเข้ามานะดูพลังงานของเราอีก High Priestess นะ Lover ครับพี่เข้มเห็นอะไรบางอย่าง สามเหรียญนะ แล้วก็ราชินีเหรียญนะนี่ชาวกองนี้พี่เข้มจะบอกเลยว่า ถ้าใครมาทักมาบอกว่าคุณไม่มีเสน่ห์นี่อย่าไปเชื่อเขานะเพราะว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยทุกใบที่ สื่อออกมาเนี่ยมันสื่อถึงเสน่ห์เป็นใบระดับแบบ ระดับ top ๆนะของความมีเสน่ห์นะครับเนี่ย Lover ปรากฏกับ High Priestess นะครับ แต่ผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องระวังเวลาที่คุณเลือกกองนี้เพราะว่าเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนเข้ามาได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าคนที่แบบมีแฟนแล้วคุณก็จะดึงดูดเข้ามาแบบรวมๆเลยเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเสน่ห์เวลามันทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ทำงานกับคนคนเดียวถ้าสมมติว่าเราเกิดมาเนี่ยและโลกทั้งใบมีคนรักเราแค่คนเดียวนะ แล้วจะบอกว่าเออฉันมีคนแบบปลื้มหนึ่งคนและฉันมีเสน่ห์เพราะว่าฉันมีเสน่ห์กับคนหนึ่งคนอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เรียกว่าเสน่ห์นะเสน่ห์มันจะต้องทำงานเหมือนการที่คุณฉีดน้ำหอมเหมือนการที่คุณแบบเดินออกไปแล้วเจอผู้คน แล้วผู้คนจำนวนหนึ่งเขาจะต้องตกหลุมรักคุณแล้วคนจำนวนนั้นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาดีหรือไม่ดีนะประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเขารักหรือไม่รักเขาชอบหรือไม่ชอบเขารู้สึกยังไงต่อคุณนะครับดังนั้นคุณก็จะถูกแบบดึงดูดให้พวกเสือสิงห์กระทิงแรดนะเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจ มันคือการทำงานของเสน่ห์เป็นปกติแล้วคนที่ไม่รู้ตัวก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมมีแต่พวกเสือมาลายล้อมรอบตัวเราทำไมคนดีๆไม่เข้ามานะครับเพราะคนดีๆเขาก็บางทีเขาเห็นเราเนาะโอ้เสน่ห์เยอะแบบนี้น่าจะมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยบางคนเขาก็ไม่กล้าเข้ามาได้นะครับชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายเอาไปกลับคำทำนายกันได้นะแต่คุณมีเสน่ห์แน่นอนนะครับถ้าเป็นผู้ชายในสาวแก่แม่ไม้ติดเต็ม นะ ยังแซบอยู่นะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นแบบเอ่อ อะไรหนุ่มหล่อพ่อม่ายใช่ไหมก็จะมาชอบคุณนะครับจะเข้ามาเปย์บางคนจะเข้ามาคุยจะมีการแบบเข้ามาแบบทักทายเรื่องรายละเอียดเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะตัวคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพวกเขานะเขาอาจจะพูดราวกับว่าแบบ มีไอเดียที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออใจคุณก็อาจจะไปมองว่าแบบเออเขาเป็นที่พึ่งพิงอะไรอย่างงี้ได้แต่ความเป็นจริงแล้วตัวคุณต่อให้ไม่มีแฟนหรือมีแฟนเนี่ยต่อให้ไม่มีแฟนคุณเดินคนเดียวเนี่ย คุณมีคุณค่ามากพอคุณทำงานอะไรเงี้ยคุณมีความเก่งและไอ้สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณได้รับจากเขาจริงๆแล้วคุณสามารถเติมให้ตัวเองได้นะครับ และใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์เพราะคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วการแต่งตัวของคุณดีดูดีดูปานีตผู้ชายดูหล่อนะครับผู้หญิงดูสวยนะครับกายเนื้อของคุณดูดีโดดเด่นและดึงดูดมาก นะมีเสน่ห์มากเวลาคนคุยกับคุณเขาติดใจนะ เรามาดูกันอีกว่าแล้วใครล่ะนะกำลังแบบว่าคิดถึงคุณจนใจแทบขาดรอนๆเด็กถือไม้นะครับเอามี energy ของความเป็นเด็กนะเก้าเหรียญนะครับหนึ่งไม้และก็ The World คนคนนี้เป็นคนที่มีความอยู่ห่างไกลกันบางคนเนี่ยเป็น long distance long distance relationship นะครับเป็นความรักที่มีระยะทางความห่างเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะในหลายๆคน ส่วนในหลายๆคนเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบ ความแตกต่าง ต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะครับมีความแตกต่างตรงนี้ นะมันมีความแตกต่างกันนะครับเกิดขึ้นระหว่างเขากับเรา แล้วก็ Ace of Wands นะครับหนึ่งไม้ เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นเด็กที่มีความมั่นใจเขาพยายามแสวงหาเรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตตลอดเวลา คือเป็นคนขยันน่ะ เป็นคนที่แบบเออเป็นนักสำรวจเป็น observer อยากเรียนรู้นั่นนี่นู่นเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา อยากรู้นั่นนี่นู่นนะครับ อยากรู้อะไรใหม่ๆ อยากรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ รวมไปถึงเรื่องของการเรียนภาษาใหม่ๆเนี่ยนี่คือพลังงานของตัวเขานะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากดึงดูดชาวต่างชาติบ้างได้ไหมนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่คุณจะดึงดูดชาวต่างประชาติต่างชาติต่างประเทศนะ ต่างศาสนาเข้ามานะครับ เอ่อความแตกต่างกันนะ หรือว่าต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ได้นะ เขาเป็นคนที่มีความสงบอยู่ในตัวนะ คือมีความรักไม่มีความรักก็ได้เขาอยู่ได้ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยคนจะเข้าหาเต็มไปหมดเลย ทุกคนเวลาเห็นคุณเขาอยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกกันหมดนะ เรามาดูกันซิว่าเรากับเขาเนี่ยเจอกันรู้จักกันอะไรยังไงเนี่ยฮะ ดูซิเจ็ดไม้นะครับนี่เอาแปด แปด ถ้วยนะ The Fool แล้วก็สอง สองไม้เป็นคนที่แอบส่องแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะครับ ถ้าคุณมีโซเชียลคุณมีอะไรเนี่ย พยายามเปิดและลงด้านดีๆของตัวเองนะ ไลฟ์สไตล์การกินการอยู่การเที่ยวหน้าตา หรือว่าแคปชั่นนะแคปชั่นอะไรที่มันบ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าแคปชั่นมันยังดูไม่วัยรุ่นไม่ดึงดูดพอ คุณลองพูดอะไรสักคำหนึ่งนะ แล้วก็ให้ คนที่คิดแคปชั่นเก่งๆ หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้ ChatGPT ก็ได้ แต่แต่ไม่ใช่ให้ ChatGPT แบบให้มันคิดแทนนะ แต่คุณต้องมีแคปชั่นของคุณ อยู่แล้วนึกออกปะเออคุณเป็นเจ้าของของมันอยู่แล้ว แล้วให้ให้มันแบบ ไปเอาคำนั้นอะมาต่อยอด เอามาพัฒนาเอามาปรุงเพิ่ม นะ เออเหมือนกับว่าคุณมีวัตถุดิบที่ดีอะ แต่คุณก็ขาดนักปรุงอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้นะ นะอันนี้ก็เป็นลักษณะนะของ ตัวเขานะ แต่ตัวเขานี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบอาจจะยังไม่เคยรู้จักคุณมาก่อนนะ หรืออาจจะเริ่มต้นการรู้จักแต่มันเป็นการเริ่มต้น แต่คนคนนี้มีการส่องแต่ไพ่จะเน้นเรื่อง long distance เนี่ย แปดถ้วย ถ้าใครมีความรักมีคนรักอาจจะเป็นคนทางไกล ก็คือคนคนนั้นแหละ ที่คิดถึงคุณใจแทบขาด long distance เป็น keyword นะสำหรับ สำหรับคำทำนายของกองนี้นะจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะหนึ่งเซ หนึ่งเหรียญนะครับ Chariot นะสี่เหรียญจะมีความหึงเนาะจะมีความหวงแต่ว่างานก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆชาวกองนี้จะดึงดูดเรื่องการงานการงานของคุณจะดีมีความโดดเด่นนะครับเออแล้วก็มีความยุติธรรมด้วยอะไรที่คุณลงทุนลงแรงในช่วงนี้จะออกผลิดอกออกผลได้ดีให้กับตัวคุณนะครับและขณะดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวจันทร์ของคุณเด่นนะเอ่อราศีคนคู่นะครับมิถุนของคุณเด่นราศีมังกรของคุณเด่นดาวอาทิตย์ของคุณเด่นและภพที่เก้าภพสุภะนะครับการเจริญเติบโตการงอกเงย สิ่งดีๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเอ่อการพัฒนาตัวเองไปสู่ทางที่สิ่งเอ่อที่มันศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะมงคลมงคลชีวิตต่างๆเจอกันท้ายคลิปนะสวัสดีด้วยครับ เย้สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับดูมาดูกันซิว่าแบบใครกำลังคิดถึงคุณใจแทบขาดรอนๆไพ่ใต้กองของเราวันนี้ Seven of Coins นะครับโอ้หลายคนเนี่ยอาจจะเคยติดต่อกันแล้วนะบางคนเป็นคนทางไกลเนาะแต่ว่าเอ่อ Seven of Coins เนี่ยเป็นการแบบ เก็บเกี่ยวก็ได้ Harvest นะครับแต่ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเราจะต้องมีการหว่านพืชนะหว่านเมล็ดพันธุ์รดน้ำให้เติบโตนะครับ อันนี้เป็นลักษณะดีนะเป็นลักษณะเด่นที่ตัวเรา นะกับเขาอ่ะมีร่วมกันก็คือเป็นช่วงจังหวะเป็นเรื่องเวลาดีๆเป็นช่วงเวลาดีๆในชีวิตที่เราจะทำร่วมกัน ที่เราจะเติมอะไรดีๆให้กันนะครับอันนี้เป็นลักษณะนะของระหว่างเรากับเขานะครับเป็นสิ่งดีๆ นะเป็นความรักที่อาจจะใช้เวลา แต่ แต่ก็ มันจะมั่นคง นะคือมันจะไม่ใช่ต้นไม้ที่แบบโตเร็วแต่แค่แกนนึกออกไหมเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะแต่มันจะเป็นต้นไม้ที่อาจจะโตช้าบ้างแต่มันจะค่อยเป็นค่อยไปอย่างมั่นคงนะครับนะมั่นคงจากภายในจากภายในตัวเรามีความรักมีความ รับผิดชอบให้กับชีวิตตัวเองรับผิดชอบต่อทางเลือกมั่นใจในทุกทางเลือก นะแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองกล้าที่จะเลือก นี่แหละที่เรากับเขาจะมีเหมือนกันและดึงดูดนะมาเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading เนาะคำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับเพื่อนๆครับนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืม subscribe like share นะครับหรือถ้าอยาก support ช่องนะครับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่องโดยเฉพาะการสมัครสมาชิกช่องในห้องเวิร์กช็อปพี่เข้มแนะนำข้างในนั้นจะมีการทำงานกับตัวตนวัยเด็กนะครับซึ่งมันจะเปลี่ยนชีวิต อ่ามันเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนได้นะครับมันจะเริ่มจากการเปลี่ยนจาก inner นะจากภายใน นะครับการมองโลกอะไรเงี้ยความคิด mindset ทัศนคติจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนนะเพราะคุณเข้าใจทุกคนมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วย นะครับ นอกจากนี้นะยังมีเรื่องของแบบการดูดวงส่วนตัวหลังไมค์อย่างเงี้ยก็ได้ นะครับ ค่าครูพี่เข้มก็คิดไม่แพงถ้าบางคนไม่ชอบดูดวงไม่เป็นไรนะมีบริการปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักเหมือนกันนะเออเป็นที่ปรึกษาได้นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยครับ